กกต.ด้านบริหารงานเลือกตั้งขอรอฟังความชัดเจนจากรัฐบาลเกี่ยวกับการออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ ยี่สิบแปด เขต ก่อนวางแนวทางจัดการเลือกตั้งนะคะ ถ้าหากยังไม่มีความเห็น ถ้าหากว่ายังมีความเห็นต่างกันก็จะยื่นขอแนวทางปฏิบัติจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกตด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งกล่าวว่าในวันพรุ่งนี้กกต.จะหารือกรณีจัดทำหนังสือถึงรัฐบาลส่งความเห็นขอให้ออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ ยี่สิบแปด เขต พร้อมระบุว่าถ้าหากรัฐบาลยังมีความเห็นต่างจากข้อเสนอของกกต.ก็จำเป็นต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ได้ข้อยุติเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของทุกฝ่ายนายสมชัยมองว่าปัญหาสำคัญขณะนี้ไม่ได้อยู่ที่การจัดการเลือกตั้ง ยี่สิบแปด เขต แต่อยู่ที่การประกาศรายชื่อสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เพราะถ้าหากไม่สามารถนับคะแนนได้เพียงหน่วยเดียว ก็จะไม่สามารถประกาศรายชื่อและเปิดสภาได้ และย้ำถึงปัญหาความขัดแย้งการเลือกตั้งว่ารัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจากับคู่ขัดแย้ง ทั้งกปปสและนปชเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันซึ่งเมื่อรัฐบาลพร้อม กกต.ยินดีจะเป็นคนกลางประสานการเจรจา เชื่อว่าครั้งนี้จะได้รับการตอบรับจากทุกฝ่าย เพราะสถานการณ์และสภาพปัญหาได้เปลี่ยนไปแล้ว ขณะที่วันนี้กกต.ได้กลับเข้าทำงานที่สำนักงานกกต.ภายในอาคารศูนย์ราชการเป็นวันแรก หลังเจรจากับแกนนำกลุ่มกปปส.โดยมีมาตรการเข้มงวดตรวจสอบเจ้าหน้าที่และบุคคลเข้าออกทุกคน